Happy Pride ครับ Happy Pride มากนะครับ ผู้ชายถามว่าอยู่ไหนเลยถ่ายรูปไปให้ดู ผู้ชายถ่ายรูปมาบอกว่าเห็นแล้ว แล้วก็เลยชวนเขาไปเล่นไม่ไหวแล้ว พี่เสี่ยวมากเลย Happy Pride ครับ Happy Pride Happy Pride เจ้าเจ๋อยู่ควายไอรี่คือแบบว่าเสี่ยวมาก นี่แหละ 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 Happy Pride Happy Pride เธอเยอะที่สุดในโลกอ่ะ
ก็คือประเทศไทย ถ่ายรูปไปแล้วก็แบบว่าวงในภาพอันไหนที่สิ่งมีชีวิตไหนที่ไม่ใช่กระเทยก็คือไม่มี
present แบบว่า inspiration แล้วก็อะไรทุกอย่างอ่ะมันเกิดมาจากอะไรนะ
นักกายกรรมเปียงยางค่ะ
โอเคนะ เปียงยางด้วยเนาะ Happy Pride สัมภาษณ์หน่อยนะครับ ที่ฮ่องกงเขาเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่ เสียว เราได้แต่งงานด้วยกัน
จริงๆวะ
ถามว่ายึดป๊อปหรือเปล่า
ประเด็นคือเขาไม่ได้ยึดเขาแค่ให้ฝาก
พี่หนูดูเหมือนเกย์เหมือนกระเทยไหมครับ ตอนนี้คือกำลังจะไปงาน Pride นะครับแต่ว่าเมื่อกี้นั่งแท็กซี่มาเรารถติดมากนะครับ ก็เลยแบบว่าตัดสินใจลงแอปมอไซค์เอา แต่ว่าผมมันกระเซาะกระเซิงมากเลยนะครับ ก็เลยแวะมาตัดผมก่อน อันนี้เป็นร้านที่แบบว่าเคยมาตัดตอนมหาลัยแล้วมันอยู่ใกล้ตรงงาน Pride พอดีนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาตัด กว่าจะได้ตัดคือนานมาก นี่คือ late มากนะพี่อัดถึงแล้วเนี่ยพี่อัดโทรมาถามว่าเมื่อไหร่จะถึงทุกคนดีนะครับ ที่ปีนี้เขาแบบว่าขบวนมันยาวมากเลยนะบ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็นแล้วมาตอนนี้แบบว่าประมาณแบบว่าเออบ่ายสี่ ก็ยังทันอยู่นะเดี๋ยวหาพี่อัดก่อน คนเยอะมากเลยนะครับ นี่งานที่กรุงเทพทุกคนคนเยอะกว่าที่คิดไว้อีกนะครับ เยอะมากเลยอ่ะ เกก็มาเยอะอยู่นะโอ้นึกว่าใคร Happy Pride ครับ อันนี้ขบวนรถพี่เฟรมนะครับ น่ารักมากเลย Hello from Bangkok พี่นัทไม่อยู่แล้ว
ใช่
เราต้องเป็นพิธีกร
นัดอยู่ไหนก่อนนัดอยู่ไหน
พี่นัทกลับไปหาแฟนที่ไต้หวันแล้วเพื่อเตรียมตัวแต่งงาน
เออ ไม่ใช่ไทเปด้วยนะ
เป็นเกาสองใครหนานเราต้องเป็นพิธีกรภาคสนามสองคนแล้วพี่อาจรีวิวจากความจริงหน่อย
มึงพาเลทนี้
ลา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 
พาเลทนี้
ดีมาก แกเหรอผู้ชายมันเยอะกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ แบบว่าเกย์พวกเกย์เอเชียอะไรเงี้ยรวมตัวกันนะ
ไม่มีแบบคน
แบบถอดเสื้อแบบที่ไทเปที่เราเห็นเกงส้มอ่ะ
เออ
น้อยแต่มักเรียบแต่โก้หุ่นเสี่ยวอ่ะ
ใช่
แต่ว่าแอคเคอร์เกาหลีทำไมนะ
มึงดี
กางเกงสีอะไรนะ
กางเกงเขียวเสื้อขาวรองเท้าน้ำตาล
หรอ ไหนดูหน่อยสิน่าทานมากเขียวมากเลยอะเกย์เขียวอ่ะถ้าเตรียมคำถามไปถามเขาได้ไหม
ไปบอกเลยว่าเราเป็นแฟนเขาแล้วก็
เราดูดูคลิปของเขาแล้ว
เออนปจตแล้วเนี่ย
Happy Pride Happy Pride Happy Pride สเปคสลันไหมแบบเมื่อกี้
อืม ก็คือแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
สเปคอีจ็อบต้องเป็นแบบชวิง
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ผอมแบบมีสิ
แล้วทวังได้ไหม แบบหางจางสตั๊ด
ไม่ได้ จากที่กูเคยเห็นมา
เซติสติกเหรอ เห็นที่ไหน
อีเลก็ตาม
กูก็เคยเห็นมึงค่ะ เมื่อวันนี้คลินิกโทรมาถามบอกว่าเออวันนี้วันเกิดคุณลูกค้านะครับมีโปรโมชั่นกูถามว่าใครอีเล อีเลให้เบอร์กูตอนทำคลินิกด้วย Happy Pride
Happy Pride darling
Happy Pride darling Happy Pride
อันนี้คือสู้ไต้หวันได้แล้วนะตรงเนี้ย
อะไรหรอ
ตรงนี้คือสู้ไต้หวันได้แล้ว
ตอนแรกกูหลับพี่อัดเป็นไงบ้างลอมอุ้มแล้วให้ไปถ่ายกับชนีพาเลทหรือว่าไปถ่ายผู้ชายก่อน
ลอม ไข่ผู้ชาย
เอเนจีมาอย่าง
Energy Energy Energy
บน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  Happy Pride นะครับ
Happy Pride ครับ Pride ครับผม
เดี๋ยวมา Happy Pride ครับ
โอเคแล้ววันนี้มาถึงแล้ว
โอเค นี่ค่ะ ไม่ได้ดอยไปกว่ากูเลย เอาทุกคน
I'm a big fan of you.
เออ เป็นไง
เป็นไงนปจตไหม แตกแล้ว
Happy Pride 中文是什么？
Pride
中文有吗？这个句话
骄傲节，骄傲节，
啊，骄傲节没听过。
骄傲节是 Friday。
啊，骄傲节又坏吗？
And how to say
Happy 又坏吗？
骄傲节愉快，OK，骄傲节愉快。
骄傲节又坏，哈哈，谢谢。มีคนที่อยากได้กฎหมายสมรสเท่าเทียมมากที่สุดไม่อยู่ที่นี่
อ๋ออีนะ
พี่นะอาจจะเอาแต่ผลประโยชน์แต่ไม่อยู่ที่นี่
แล้วคือจะแต่งเมื่อไหร่นะ
มี plan แล้ว
ก็คือปลายปีนี้เพื่อนมีข่าวดีแน่นอน
แต่จัดที่ไหนยังไม่บอก
เราต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวไหมเนี่ย
และตามพี่อัดเมื่อไหร่เนี่ย
เจ้าบ่าวอยู่นี่ตะกี้เพิ่งเซลฟี่ไป
ไอรีคือแบบว่าเสี่ยวมากจอยอยู่นะความจริงคือมีผู้ชายหล่อๆเยอะมากนะแต่ว่าแบบไม่ค่อยกล้าไปขอเขาถ่ายรูปอะเลิศ Happy Pride เลิศพวกเกจินเลิศเป็นแบบว่าธงคนจีนกับธงสีรุ้งมาเลยนะเลิศอ่ะน่ารักเนาะนี่แหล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 ะ Happy Pride Happy Pride อะไรอ่ะอะไรเขาเขาแจกฟรีเหรอ
แดดได้กันแดด
ได้เยอะแล้วนะ ถ้าเกิดคนกระเป๋าจะเจอ popper ไหม
เจอ
มีคนมาทักเรื่อง popper ปะ
มีมากไม่เจอแน่นอนเพราะวันนี้เรามาเดินพาเหรดเฉยๆ
เออ โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ได้
ไม่ต้องซื้อมี เองเพิ่งซื้ออันใหม่มาเลยยังไม่ได้ลองเลยอ่ะ
หาคนลองเหรอ Happy Pride ครับมาละไฮไลท์ของงานโดพี่โดนไปคุยกับรุ่นพี่ชนีแล้วถ่ายไม่ทันผู้ชายอ่ะ
เป็นบทเรียนนะน้องนะ
ว่า
ว่าผู้ชายมาก่อนชะนี
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
นี่คนหรือทะเบียนราษฎร์เดี๋ยวมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะที่ใครเดินผ่านมาก็รู้จักหมดเลย
เป็นโคนัน
There is something that you want to tell the people in this world. What do you want to say?
Like lot of gay guy in this world and I'm still single. He's single as well.
That's okay. One day will come. กูว่านะประเทศที่กระเทยเยอะที่สุดในโลกอ่ะ
ก็คือประเทศไทย ถ่ายรูปไปแล้วก็แบบว่าวงในภาพอันไหนที่สิ่งมีชีวิตไหนที่ไม่ใช่กระเทยก็คือไม่มี
เยอะมาก แม่สวยมาก Happy Pride ค่ะ Happy Pride ค่ะ ตากล้องน่ารักมากเลยอ่ะ แม่สวยมาก ตากล้องน่ารักมาก สวยมากกระเทยไทยสวยมาก ลัดกันผู้ชายถามว่าอยู่ไหนเลยถ่ายรูปไปให้ดู ผู้ชายถ่ายรูปมาบอกว่าเห็นแล้ว แล้วก็เลยชวนเขาไปเล่น ขบวนนี้เลิศมาก Happy Pride นะครับ ไม่ไหวแล้ว ยกคอมมานเดอร์ดีมาไว้ไต้หวัน
ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ยินว่าเดี๋ยวจะมีงานด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราต้องไปเจอกันวันที่ยี่สิบสามไอ้ยี่สิบสองด้วย
วันที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยว
ยี่สิบสอง
เดี๋ยวแวะไปหาที่ปอปันนะครับ
มาแล้วนะ
โอเคได้เลยนะโอเคได้ครับ
เจอของดีอันเนี้ย basic
เดี๋ยวแวะไปหานะครับ
เบาๆ อันเนี้ยเบาๆ
อันนี้เบาๆเหรอ
ใช่
โอเคได้
ยี่สิบสองเจอกัน
เจอกันครับคุณพี่เสี่ยวมาก แบบจึงเกิน เลิศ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  Happy Pride ครับ พี่เสี่ยวมากเลย Happy Pride ครับ กูที่ว่ากู late แล้วนะ
พาเลทเลทนี้
อันนี้เพิ่งขบวนที่สองคือตามเวลามาแล้วแต่ขบวนที่สี่ได้แล้วอ่ะทุกคน
ไม่เมืองตามเวลาต้องเป็นขบวนสุดท้ายแล้วมีห้าขบวน
ก็ สุดท้ายแล้วเหรอ ได้ที่ขบวนที่เท่าไหร่สองเดี๋ยว
คือขบวนมันก็เยอะนะ เราก็แบบยาว
เจออีกแล้ว Happy Pride ครับ Happy Pride ครับ Happy Pride มากนะครับ อันนี้เลิศ เธอฉันอยากได้แบบที่เธอบ้างอ่ะ เธอมีเหรอ สวยมาก มันมีคนดิวค่ะคุณผู้ชม มันดิวผู้ชายที่อยู่ข้างบนสยามเซนค่ะ
ไม่สวยทำไม่ได้นะ
แต่นี่ก็เรื่องจริงผู้ชายข้างบนชอบ เลิศ มึงเลิศเกินค่ะ
วันนี้โดน
ยึดป๊อปหรือเปล่า
ประเด็นที่เขาไม่ได้ยึดเขาแค่ไม่ฝากไว้
เออเขาไม่ได้ยึดต้องแก้ข่าวด้วย ปาก แต่ยึดยึดยึดปากแก้ข่าวด้วย
จริงๆมันเป็นเรื่องแบบสร้างขึ้นมาเพื่อให้ความรู้กับผู้ชมว่ามันเอาไปไม่ได้นะ
เฉยๆเออแต่วันนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ
เราให้ความรู้คนเฉยๆไงแบบหลายคนมาไม่รู้บางคนไม่เคยมาว่าอะไรเอามาได้อะไรเอามาไม่ได้อะไรเงี้ย
อย่างเช่นป๊อป
ดูทุกคลิป
เท่านั้นเลย
อยู่แล้ว
แม่ขอบคุณนะคะ Happy Pride กูมาทำงาน Happy Pride ค่ะ Happy Pride เลิศ Happy Pride ค่ะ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  Happy Pride สุดเลิศปะ ไหน present เลยดิ แบบว่า present แบบว่า inspiration แล้วก็อะไรทุกอย่างอ่ะมันเกิดมาจากอะไรนะ
นักกายกรรมเปียงยางค่ะ
โอเคนะเปียงยางด้วยเนาะเออเลิศมาก
เลยได้เลยค่ะที่บริเวณด้านข้างบูธของเรานะคะ
สวยมาก ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ขอถ่ายรูปเอาไว้แรงมากเลยช่องนี้แรงมากเลย
ยังไงคะ
Happy Pride ค่ะ
Happy Pride ค่ะ
ขอให้ว่าเราได้แต่งงานด้วยกัน
จริงๆวะ
ขอให้พวกเราอ่ะมีผัวเพื่อได้แต่งงาน
ด้วยกันสามคน
ฮะ
Happy Pride
แปลก Happy Pride ค่ะ
ทันเห็นปะ
อันนี้จะเป็น dark chocolate with sponge cake อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตกับคาราเมล ซึ่งเมนูนี้ได้ inspiration มาจาก mango ของประเทศไทยค่ะคือเหตุผลที่ทำไมเรามีแค่ประเทศไทยเท่านั้น
วันนี้บังเอิญหลังจากเดินพาเหรดพายได้ใบบุญของพี่สาวสองคนบังเอิญเจออีดี้ซึ่งเป็นเพื่อนตอนมัธยมเลยอีดี้บอกว่า ไปกินคาเฟ่หลุยส์วิตตองไหมที่อยู่ก็คือชวนเดินมานี่ก็เลยได้ไปบุญเกาะเพื่อนมานะครับเป็นคาเฟ่หลุยส์วิตตองใหม่มากที่สุดเวอร์เวอร์ ขอบคุณพี่ด้วยนะคะ
จะเรียกว่า แอล วี The Place ซึ่งเป็นเอ่อเหมือนรวมทั้ง Store Exhibition Cafe ไว้ด้วยกัน
เรียกว่าแบบคาเฟ่ตัวแม่เดี๋ยวพาไปดูเค้กรอบๆนะครับเค้กเขาแบบว่าน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้คือข้างในคาเฟ่นะครับทุกคนเค้กเยอะมาก
ฉันชอบกินถั่ว
อร่อยมากเลยคุณนะอร่อยมาก อันนี้เป็นพิสตาชิโอนะคะพี่เชปีกของหนูมันโดนหน้าพี่เชไหมคะ พี่เชแต่ว่าตอนนี้เรามีดาราฮ่องกงหนึ่งคนนะคะ อยู่ในคลิปนี้พี่เขามีแฟนคลับที่ฮ่องกงเยอะมาก
เป็นน้องตัวปริศนาน้องหมวกดำ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับที่ฮ่องกงเขาเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่
เสียว
วันพุธตุ๊ดออกเที่ยวจริงไหมที่ฮ่องกงจริง <laughs> ต้าบอกว่าวันพุธตุ๊ดออกเที่ยวเพิ่งเจอกันเองค่ะพี่เชแต่วันนี้ลุกไม่เหมือนเมื่อวานเลยนะคะค่อนข้างแปลกใจ อ๋อ
วันนี้ก็คือ
เมื่อกี้เนี่ยหนูกำลังสัมภาษณ์พี่เชว่าหนูอยากไปงานพริซึมมากเพราะเกย์ไทยไปกันหมดเลย แต่พี่เชเลือกที่จะ
เราก็ไม่ quality เราไม่ไป เพราะว่าคนไทยก็ไปนู่นไป แล้วเราก็จะไม่มี competitor อยู่ในงานแข่ง
ถือว่าเป็นคนมีความวางแผนมาก
กลยุทธ์ที่หนึ่ง
ในเรื่องของให้พี่เชเป็นที่หนึ่งเลย เลยเหรอ อันนี้คือจบจากงาน Pride แล้วนะครับ ก็เลยว่าจะแวะมาหาของกินนะทุกคนเขาบอกว่ามีตลาดเปิดใหม่อยู่ตรงแถวๆรัชดานะครับ เมื่อกี้ท็อปขึ้นประตู เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมมานะครับก็แวะมานะครับ ที่นี่ชื่อว่าตลาดยังนะครับทุกคนคนจีนเยอะมากเลยอ่ะจีนแบบจีนแท้อ่ะมึงเหมือนจำได้ว่าเมื่อก่อนนี้เคยมาตลาดนี้นะครับแต่ว่าเหมือนเขา renovate ใหม่มั้งเปลี่ยนเป็นชื่อว่าตลาดยังนะครับของกินเยอะนะทุกคนเดี๋ยววันหลังมาส่องคนจีนที่นี่ดีกว่ารอคลิปหน้าแอบพาผู้ชายจีนหรือไม่ก็พาผู้ชายจีนมาหาด้วยอยากกินแบบว่า lobster ในตลาดแบบนี้มานานแล้วว่าเดี๋ยววันหลังเรามากินดูเนี่ยทุกคนคือ lobster ตัวใหญ่มากเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันครับเดี๋ยวนี้เรารีบไปปาร์ตี้กันต่อ ช่วงเวลารับประทานอาหาร เรามาดูกันว่าปกติของเขาเคี้ยวข้าวกันยังไงนะคะ
ไม่เกี่ยวค่ะคืนเลยไอเรื่องจริงต้องท่านเอาออกเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่ดีค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์
เฟนด้าคุยพี่เฟนด้าแล้ว
เทศกาลอะไรนะสงกรานต์หรอ
สงกรานต์ถ่ายกับพี่มิวแต่ว่าโดนเอาออก เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน priority พี่เฟนด้ากับพี่เชโดนเอาออกเลย
รู้แล้วมันต้องได้ engagement ถอดเสื้อไง
ไม่เกี่ยวสลันแค่พวกพี่หุ่นไม่ดีอ่ะสลันเอาพวกพี่ออกอ่ะหนูจำไว้เลยนะ พี่กับพี่เพนด้าจำไว้แล้วทดไว้ใต้ใต้เตียงพี่เพนด้าบอกว่าทดกูทดไว้แล้วใต้เตียง
สลันโดนแล้วหนึ่งแม่ด่าหนูว่าเหรอ
เอา
แม่บอกแม่บอกว่าหนูสั่งบะหมี่หมูแดงไหมหรือว่าสั่งบะหมี่หมูแดงหรือเปล่าแม่พูดว่าหนูอะไรนะ อ๋อหนูได้ยินผิดเมื่อกี้สาวสมูทตี้อยู่ไหน
สาวสมมติอีอ่ะนอนแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเท่ากันทั้งนั้น
เด็กปีเก้าเจ็ดมันจะไปสู้พวกปีเก้าสาวโอ้น่ารักจัง มีใครในโลกนี้บ้างที่ไม่เคยอมบนรถ
อมแล้วขับไปด้วย
มันมันอาจจะมีน้อยถามว่ามันมีไหม
มี
มันมี
แล้วมันดีนะ
เป็นไงบ้างสำหรับงาน Pride สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศนะ
สนุกมากมีความเท่าเทียมที่แท้จริง
ถามว่าสนับสนุนไหมตอบว่าสนุกมาก
กูเมาอีก ไม่แต่กู
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปด้วยแต่แล้วตอบว่าสนุกไหมสนุกมาก
เขาสลันต้องตอแหลละ
แรงนะคะบุกใหม่แล้วออกกล้องได้เลยเหรอ เชียงใหม่บอกกูว่าอย่าเอากูออกกล้องนะคะแล้วห้ามบอกด้วยว่าคำจะบุกมา
ไม่ได้ทำบอกแล้วออกห้องห้องสลัดเดี๋ยวต้องตอนแหละ
เอางี้นะตาสวยจมูกสวยปากสวย แต่สวยคนละแบบ
ไม่ต้องดูแยกๆมึงถึงจะสวย
โอ้ยสวยมากไหม
ไม่มีใครสวยเท่า
มึงกับแม่มึงและอีจอน
แต่หน้ามึงสวยมากเลยนะพี่ตอนแบบว่าออลงออร่าราศีจับอะไรอย่างเงี้ย
อยู่แล้ว
ตอนนี้เราจะไปงานอีกปาร์ตี้เกย์อันหนึ่งที่ใหญ่มากๆสำหรับกรุงเทพนะ
อันเนี้ยใส่แว่นรอแล้วเพราะว่า
เหนื่อยแล้วอี
เพราะว่าเหนื่อย
มีเวลาแค่ไม่นาน แต่ก็ยังไป
เพราะว่าจะปิดแล้ว
เกย์มันรวมที่ตรงนั้นกันหมดอ่ะเกย์ไทยแต่ไปเรื่อยเดี๋ยวกลับมาใหม่เออเมื่อกี้มันกี้มาถึงสีลมแล้วนะ แต่ว่ากำลังจะไปต่อนะครับทุกคนพี่คือหน้าหนูมันมันมากเลยอ่ะ
ที่มีแปรงปะ
เอาทำไมไม่มีคุณพี่ไม่ใช้หรอแป้งคุมมงคุมมันอะไรอย่างเงี้ยสเปรย์ setting
มีปากอะไร
เออแบบไพมง primer คุณพี่วัตสันยังมีเลยคุณพี่ก็ต้องมีนะ
ไม่มีหรอนอยอ่ะ
เออ คุณพี่หนูดูเหมือนเกย์เหมือนกระเทยไหมคะ
เออ
คุณพี่ ดูเหมือนเหรอ
บางคนเขาบอกว่าผมเป็นเกย์นะ
ว้ายแล้วมันมีปั๊มเสี่ยวไหมคุณพี่หนูเคยได้ยินมาแต่ว่าปั๊มเสี่ยวอะ
มีปั๊มเสี่ยวมีมี มีพวกเกย์
ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ถ้ารู้แล้วบอก
เออแต่แถวราชวัฒน์อะหนูเคยได้ยินแบบว่ามีปงมีปั๊มเนี้ย
พี่เคยได้ยินเพราะว่า <laughs> ผมมึงไป
แท็กซี่พาผมไปอันนี้ตลกมากที่แท็กซี่บอกว่าเนี่ยน้องเอาเบอร์พี่ไปเดี๋ยวตอนคือพี่มารับใหม่
อันนี้ข้าวสารนี่เยอะนะ
ข้าวสารมีอะไรคุณพี่
ข้าวสารก็ไอ้พวกที่มันไปเที่ยวกินเหล้า
เพื่อนหนูเคยไปกินอมที่ข้าวสารแต่ว่าพวกพวกฝรั่งข้าวสารไม่ชอบล้างเรื่องจริงไหมพี่จอน
พวกออกสาวอะ เรื่องจริง
ไม่ใช่
มีคนบอกมา
เมื่อกี้ถามคุณพี่บอกคุณพี่ไม่ไปคุณพี่บอกอะไรนะ
เอา
ผมชอบอ่ะ
หนูละแต่เราก็
ผมชอบคนเดียวหนูก็มีเหียครับพี่มึงรู้ป่ะเราจะเหลืออยู่ในงานเวลาอยู่ในงานแค่ประมาณสิบนาที
มีทีเหมือนต้องเธอ มานาทีก็มา
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นงานที่รวมเกย์งานหนึ่งในกรุงเทพนะครับแต่เคอร์ที่หน้าตาเทพๆเอง
แอค ไม่แอคเคอร์ที่เป็นฝาแฝด
ฮะ
ฝาแฝดกัน
เมื่อกี้เหรอน่าทานมากนะคะก็เออขึ้นลิฟต์กับแอคเคอร์ที่เราพูดกันเมื่อกี้
ฝาแฝด แอคแอคเคอร์ฝาแฝดจีน
แล้วเขาพูดภาษาจีนเขาบอกว่าอีสองคนนี้น่าจังเลย
ไม่เขาบอกว่าได้จัง
ไม่ต้องให้ใครช็อต เราช็อตกันเอง
โดนกันเอง
ได้ไหม
เลิศเลิศกว่า ที่อื่น
จากประสบการณ์เจ๊ ถ้าอยากได้ผู้ชาย
ก็กลับไปซอยซอยคือบ้านเราซอยคือที่เราเกิด
มีกี่ชนชาติ ซอยมันข้อเราไปแต่
มัน เราคลอดเรามาจากซอยมึง
อยากมีแฟนวะ
ในในใบเกิดเราอะคุณที่เราคือซอยสองบางทีเราก็ต้องควรกลับไปบ้าง
อยากเปิดเพลงอะไรนะ
อยากเปิด Burning for You
เพลงของใครนะ
กระแต
เปิดไหม
ดีเจไม่ยอมเปิดให้
แล้วทำไง
โอนห้าร้อยเปิดเลย
เปิดเลย ใครบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้
ซื้อได้ค่ะ
มีปัญหาอยากไปรับเพชรมากเลยต้องทำยังไงหรอคะ
มาที่เมนเน็ตค่ะ มีหมอ sexual medicine เฉพาะทาง
หมอหล่อมาก
มาเลย มาหาพี่ไหม เสี่ยวสุด
ไม่เลิศไม่เลิศไม่เลิศพี่ไม่ไม่เลิศห้ามไปหาค่ะห้ามไปหา
ๆกักไว้เอง
ตีนปะ แต่บ้านได้บ้านใครใจเข้ามาถอมไม่ได้แปลว่าเขาสวย
ตามมันบ้านบ้ามากเลย
มันบ้านป้าหมายว่ามันมันสวยที่สุดแล้ว beautiful ต่างหากที่แปลว่าสวย
เมืองไกลเกิน
เรื่องนี้แล้วตึงปากมา กูละอุ
มาถามกูว่าเอาผักไหมกูบอกเอาแต่อันนี้ อะไรก่อน
ก็นี่ไม่ชอบกินผักอ่ะ
แล้วหันมาถามกูเอาผักไหมกูบอกเอา
ก็สั่งมาให้อยากกินราดหน้าด้วยอยากกินกะเพราด้วยเก๋ๆมาแม่อร่อยมาก
อนุคณะ ไม่มีอะไรเลย ทำให้กูคิดถึง ร้านหน้าตลาดกูขึ้นมาเลยสัตว์